เอาละครับผม เปิดคลิป
อัดมาหลายเป็นพันองศาอยู่แล้วแหละ
เออ
ขวดแตก บ่ไหวดอกสู้เขากินหลายแต่ว่า บ่มีปัญญาไปหาซอยเขาหรอกถึงหาได้ก็มันก็
เห็น
อะไรวะ
รออีกประมาณ5 ชั่วโมงอ่ะ
บ่ถึง มันได้อยู่ มันสิสุกอยู่
มันสุกเลย
เออมันสิสุกอยู่
เขาจะได้สดน้ำอย่างนี้คือดำปื้อเลย
น้ำจิ้มสูตรใดนี่ปั๊ม แต่ที่ของผมคือมันมีบักนาวไหมเนาะ
สุดแมนนี่ผมแนว
มึงอะ เอา
ยอก เฮ้ย
หมดแล้ว
มันเหี้ยยังไง เป็นตอนๆอยู่
มึงอีกแล้วเหรอ ว่าตัดอ่ะ
ร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
โอ้ ยังไม่ใหม่หรอก
เขาแชร์ป่ะเนี่ย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้เขาแชร์ว่ะไอ้เหี้ย
เออมันก็อันนี้อยู่
ไปเรื่อย
อีกนิดเดียวนิดเดียววันนี้นะครับมากินไก่อบปี๊บนะครับอยู่ทุ่งนาเพื่อน คิดว่าเหรอ แล้วเอาขวดไว้มาดูที่ขวดไว้ปีไหน เอาขวดคือแปลก
ปีนี้ครับขอรายปีนี้
เอาละครับผม เปิดคลิป สวัสดีครับผมปั่นผมเองครับ
ๆผมปิวยังชุม
ผมต่ำชุมพลครับผม
โอ๊ตบ้านใต้ครับ
เอายังออก เอาถ้วยออก
เอาทั้งไก่ทั้งถั่วมั้ยครับ จับตัวไก่อ่ะ มาเปื่อยอ่ะไม่ได้มันต้องยกขวดดิมันยกขวดดิ
เฮ้ย จับขวด
เอา สิสุกแล้ว
บ่ระเบิด ขวดบ่ระเบิดเพราะว่าขวดมันอัดมาหลายเป็นพันองศาอยู่แล้วเนี่ย
ขวดถึงไฟเนี่ยไม่ใช่ระเบิดป่ะต่ำ
มันไม่ระเบิดเพราะว่าเขาหลอมมาอยู่แล้วแล้วเขามาอัดลมให้มันกระจายออก
เป็นเปลี่ยน ต้องกี่องศา
เป็นพันองศา
ด็อกเตอร์
กูรู้สารคดีมา
3 ทุ่มจะ4 ทุ่มแล้วครับ ไก่กำลังจะออกจากปิ๊บเดี๋ยวเราไปเอาไก่ออกจากปิ๊บกันครับ
หอมไหมจ้าเอ้ย
ดูเนื้อดี ดูเนื้อดี
ความโบ๊ะ
โอ้ย
ขวดแตก
ขวดถึงไฟนี่ไม่ใช่ระเบิดมาต่ำ
บ่มีระเบิดบ่มีระเบิดบ่มีระเบิดขวดแตกขวดแตก
ไม่หรอ นี่เห็นเองอยู่คนเดียวเลย
หัวครับหัวไข่ ไข่คน
ไข่ข้น
ไข่คน
เขาไม่ได้ทอดหัวเอา
บ่มีน้ำมัน
ระดับเทพ
กูก็ถามอยู่ว่าขาดอีหยังนี้ บอกกูทานอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูใช้ก็ไม่แม่งนี่ทุกอย่างยังไม่ขาดน้ำมันเลย
ไม่สีเหลือง
เมนูเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตักข้าวเอ้ย ข้าวแบบไหม้นะแบบ
ต้มก็ต้ม
ข้าวแบบเหลืองนอกขาวใน
ตัวนี้
ไม่หรอ
กินเค็ม
เสร็จหมดแล้วครับ
เมนูไก่ไหม
เมนูไก่อบปี๊บ ขวดระเบิด กูหิวเข่า
หิวเขา
มาครับมาครับ
ฉีกฉีกฉีก
เอาเลย
เฮ้ยถ่ายตอนฉีกได้ไหม ถ่ายแบบไหนเออ
เขาหมดเวลาแล้ว
อ๋อ กินโชว์ดิ อืม เย้ร้อนร้อน มันร้อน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 โอ้ งานไหนแซ่บ
อร่อย
คือเก่าละน้อง วันละพันน่ะ
เละ
แค่วันละพันเอง
เจ็บเกลี้ยง มันมีน้ำสดนี่สดไปแล้ว
กินบ่เพื่อหมาเนาะ
มึงเห็นหมาวะน่ะ
ลืมเนี่ยหมา
หมาก็หลายพูดเลย
เอาปิดคลิปไปเลย
โอ้มันกับตัวหน่อยเนาะไก่
ถ่ายเลยเนี่ยหันกล้อง
บอก
พวก
กล้องหน่อย
ก่อนเอามาอบ
มันกินมาละ
เอาไว้
เอาละวะ
เอาเลย
เอาไว้
สำหรับวันนี้ก็
แต่ว่าเขาไม่ให้กระดูกหมาดิ
ไฟเอาไว้มัน
สามีนะครับ ไปนอนก่อน
ทะลุ